อาจารย์ใหญ่ไม่รู้หรอกว่าเขาสร้างกรรมทั้งหลาย สร้างมโนกรรม วจีกรรม กายกรรม ครบองค์สาม รู้ธรรมะต้องการอยากสอนคน แล้วก็ไปสร้างวิบากกรรม สอนเขา หาเขาไปปฏิบัตินู่นบัดนี้นั่นแหละคุณ พาสร้าง กายกรรมแล้ว ครบองค์สามคุณต้องไปแบกรับ เพราะอะไรเพราะคุณยังไม่รู้จริง คุณยังไม่แจ้งจริง ยังหลงอยู่ยังไปไม่สุด นะฮะยังไม่จบ คุณกำลังสร้างกรรม กรรมหนักที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสนะครับเพราะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ใครไปปฏิบัตินะครับ เพราะพระพุทธเจ้ารู้ว่าตัวเองไปปฏิบัติมามันเป็นกรรม พระองค์ก็เลยไม่สอนให้ใครติดกรรมสามประเภทนี้มีแต่สอนให้จบที่มโนกรรมจบที่เราหมดเลย นะฮะพระองค์ ก็เลยไม่สอนให้ใครไปปฏิบัติไปฝึกนู่นฝึกนี่ไปกระทำ นั่นแหละ นี่ นี่แหละสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรง ทรงฉลาด นะฮะเพราะพระองค์รู้ว่ากรรมเนี่ยมันเกิดแต่เหตุต้องดับเหตุเหตุคืออะไรคือมโนกรรม นะฮะต้องเข้าต้องเข้าให้ถึงมโนกรรมต้องเห็นการทำงานของมันมันอยู่ที่เราหมดเลยเพราะฉะนั้นการปฏิบัติคือเราเอาตัวตนไปเป็นเราคิดไปเองแล้วเราไปเชื่อครูบาอาจารย์ที่ยังไม่สำเร็จยังไม่เข้าใจครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าตัวเองสร้างกรรม มโนกรรมวจีกรรมกายกรรมด้วยความไม่รู้เข้าใจว่ามันเป็นทางที่ถูกถามว่าถูกไหมถูกแต่คุณสร้างกรรมไปแล้วด้วยความไม่รู้คุณสร้างวิบากให้กับตัวเองแล้วก็วิบากจิตดวงอื่นๆนะฮะ เพราะอะไรเพราะความไม่รู้ไงฮะ เพราะคุณยังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันครบองค์สาม ผมจะบอกเพราะฉะนั้น ครูบาอาจารย์ใหญ่ทั้งหลายที่มรณะไปแล้วก็ยังติดกรรมพวกนี้ครับต้องปรับมาชดใช้หมดเลย นะครับ เออเพราะคุณสร้างอะไรผมสอนให้ออกจาก มโนกรรมจบที่เรา เลยไม่มีรูปแบบการปฏิบัติพระเจ้าไม่มีรูปแบบการปฏิบัติคำพูดของพระองค์ไม่มีอยู่จริง เชื่อถือไม่ได้ ยึดถือแล้วเป็นทุกข์ ฟังไปแล้วจบตรงนั้นพระองค์บอกว่าพระองค์ไม่ได้สอนเรื่องอะไรเลยเพราะสิ่งที่พระองค์พูดทั้งหมดเป็นสิ่งสมมุติชั่วคราวบัญญัติขึ้นมาชั่วคราวยึดถือไม่ได้ เพราะฉะนั้นแม้แต่คำพูดยังยึดถือไม่ได้ตัวพระองค์ก็ยิ่งยึดถือไม่ได้ แต่สิ่งที่เรายึดถือเราเชื่อในพระไตรปิฎกสิ่งที่กำหนดขึ้นมาทีหลัง พระองค์สอนเรื่องคัมภีร์ไร้ตัวอักษร แต่พวกคุณกำลังเชื่อในสิ่งที่บัญญัติขึ้นมา ยึดถือเอา เออแค่คุณศึกษาแล้วโยนทิ้งไปซะ เออ นะฮะคุณต้องรู้จักปรมัตถ์ไม่ให้ได้เพราะตัวที่มันบัญญัติขึ้นมามันเป็นสมมุติหมดเลยผมจะฝากให้คนที่ขาดปัญญาได้ฟัง อ่าคลิปนี้สั้นๆนี้จะได้รู้ว่าเออ เราติดอยู่อย่างเงี้ยมานานไม่มีใครมาบอกเส้นทางให้เราว่ามันจบที่เราเองทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ต้องมีผู้มีปัญญาอย่างอาจารย์วิทย์เท่านั้นมาชี้เข้าไปในลึกสุดไม่ต้องส่งจิตออกนอกมันอยู่ที่เราหมดเลยนะครับสาธุ